เด้อคนสะหวันนะเขตเอาไปทิ่มเด้อทิ่มเด้อ
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมา
จะเว้าค่อยแท้
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมา ตำบักหุ่งสู่กิน บ่แม่นบ่แม่นตำบักหุ่ง ตำเส้น เราสิเปิดร้านตำ
เอ้ยโทร
เราสิเปิดร้านตำแล้วเด้อถ้าเบิ่งเด้อ ร้านตำ GrandX เราสิเปิดร้านตำ GrandX เด้อ เพราะว่าบ่เคยมีแฟน น้อยนักเพราะว่าสิตำให้
กี้แล้วล่ะ คือจางแท้ <laughs>
เส้น
น้ำปลาแดกอยู่บ่มันจางโพด ฮะ บ่เขาบ่ถ่ายเจ้า เด้อรีวิวฮ้านรีวิวฮ้านฮ้านนี้อยู่ไสเกาะ ฮ้านอยู่ไสเกาะ
บ่อายเลยเหรอ
ฮ้านอยู่ไสเอาอยู่ไส
ร้านอยู่แขวง บริคำไช แขวง นครหลวง
ฮะ
ตั้งเสือวะ
บ่รู้มันจางๆเฮ้ยเดี๋ยววันจาง ใส่ปลาแดกเอาดีกว่า
เอามัน ตำแซ่บที่สุดในสะหวันนะเขตเลย
สะหวันนะเขตบ้านเจ้าติ
แม่นบ้านเกิดเราสายเลือดสะหวันนะเขตเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีสายเลือดอื่นผสมเลย เรา มาไกลจากสะหวันนะเขตเนาะ
เกือบบ่รอดเนาะ
เดี๋ยวเรา
อืม
สวรรณเขต
เอากัน
ก็บ่ได้ไกล จากบ้านเรา
ป้าสวรรค์เขตบ่ได้ไก่
บ่ได้ไกลเนาะบ่ได้ไกล จักกิโลจักกิโล ว่าจักกิโลผู้นี้ว่าบ่ไกลจักกิโล
เราก็อยู่คำม่วนเด้
ว่าอยู่ไสขมวนอยู่ไส เมืองหยัง
เมืองหินบูน
เอออันนั้นเนี่ยอยู่ไส อีหล่าอยู่ไส แขวงหยังบ้านอยู่อยู่แขวงหยัง สะหวันนะเขต นี่นี่ ไปนี่นี่สะหวันนะเขตคือกัน
สะหวันนะเขตบ่ จะใช้เลือดสะหวันนะเขตคือกันบ่
ใครแน่
ไอแม่เนาะ
สวรรณเขตลายใจ
สะหวันนะเขตคือกันเด้อเฮ้ยเนาะสะหวันนะเขตก็จะมักเจ้าเจ้ามักเว้าเฮ้ย
ยังบ่เคย เคยไปสวรรค์เขตบ่เคย
ค่าลวกซี้นมันก็อย่างอย่างเดียวเอ้ยลวกเส้น ข้อยเป็นคนเร่ร่อน
ด้วยอ้าย อ้ายเอามีไปตามก้อนหาพันทางนี้เอาบ่ได้
อ๋อ
เพิ่มก่อนห้าพันแม่นบ่โอเค
เอาได้แต่พอที่
อ๋อโอเคโอเค
เพิ่มเป็นเท่าใดจักอัน
รถเป็นเท่าไหร่
บ่จักอันเพิ่มจักอันเฉพาะมีหั้นนะเจ้าจะเอาจักอัน
โอเคโอเค
มีใจเลย
จ่ายเลยว่ะโอเค เป็นไงจ่ายเลย
เขาฝากเบื้องตามได้แต่ทางนี้กับในตู้
อ๋อ
โอเค
ใช่ไหม
เธอจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม ไม่น่ารู้ได้ของเรา
แซ่บอีหลีเว้ย
ยังบ่ได้ซิมนะ
ใครว่าตำวะ
อิหยังสิใส่หลาย
เวลาสิซีมเลยทุกคน
มาสิซิม
ตำฝีมือคนแขวงสะหวันนะเขต
โอ้โห มาดูสอง